นี่เป็นเสื้อสูบของ Honda City 2000 รหัส B15 นะครับ ปัญหาคือ ตรงขอบ ของปากกระบอกสูบมันก่อน จากการ <coughs> มันก่อนจากน้ำ นะครับตามอายุไข ตามอายุการใช้งานของเขา เคย เปลี่ยนมาเกณฑ์ใหม่แล้วรอบหนึ่ง แต่รอบนี้ ต้องรื้อ แล้วเอาไปให้โรงกลึงเชื่อม ขอบปากกระบอกสูบใหม่ แล้วก็ใส่หน้า จะเห็น รอยผุของปะเก็นที่โดนน้ำกัดนะครับเนี่ย ฝาสูบเราก็จะส่ง ให้โรงกลึงใส่หน้าให้ และไปเช็ครั่วเช็คแตกดูว่ามีไหม ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมา ถ่ายอีกรอบหนึ่ง โอเค หลังจากที่เรา
เป็นกำลังใจให้
เอาฝาสูบไปลงกลึงมาแล้ว
ขอให้เรื่องราวเนี้ยมันผ่านมาด้วยดี
นะครับ
เช่นกัน
ตอนแรกเราต้องการจะให้เขา
เล่าเรื่องนี้ให้
เชื่อมพอก
ฟังกันสู้ชีวิตกันมากเราสองคน
เนื้ออลูมิเนียมนี้
สัญญาณก็ไม่ดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องโทษตัวเอง
แล้วก็ปาด ฝาใหม่
ในเรื่องของ
แต่ว่าทางกลึงบอกว่าถ้าเราไปเชื่อมแล้ว
นะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันแล้วก็
ตัว
ติดต่อมาที่
ปอกกับมิเนียมนี้จะแยกออกจากกัน
โอเคโอเค
ครับเพราะว่าเขาหล่อติดมาพร้อมกัน
สวัสดี
เขาเลยแนะนำว่า
นั่นคือ
ให้ปาดอย่างเดียวก็โอเค
ของเรานะครับแสง
ครับเพราะว่า
ผม
ช่วงที่รับประเก็นก็คือช่วงปอกนี้
เป็นคุณโบเลยใช่ไหม
ครับ
ผมคิดว่า
ก็ยังพอใช้ได้อยู่
สมมุติในเรื่องนะครับ
แต่จากที่ผมหาข้อมูลมาแล้วมันก็จริงครับเพราะว่า
เรื่องผม
ถ้าเราเชื่อมเนื้อมิเนียมเพิ่ม
ไว้ลองไปหาฟังดูนะครับ
รอบปลอกสูบแล้ว
มีคร่าวๆแล้วว่ามันเกิด
เราต้อง
กับตัว
ตีปลอกใหม่ด้วย
ซึ่งทุกวันนี้เหตุการณ์เนี้ย
ซึ่งค่าใช้จ่าย
มันก็ยังคงมีอยู่เรื่อยๆเมื่อกี้ที่อัปเดตกันคือตัวของ
การทำ ไม่น้อยกว่า 6,000 บาท
ไปต่างจังหวัด มาบ่อยขึ้น
ครับ ผมก็จึงทำการแค่
ไปเติ
ให้เขา
มของหรือเปล่าก็ไม่รู้
ล้างหน้าเสื้อสูบ
จะเป็น
แค่นั้นครับ
ที่การงานของเขาก็อาจจะไม่ได้เป็น
เพราะเอาแค่พอใช้ได้ก่อน
คิดไปได้
แต่ พอเราปาด ล้างหน้าเสื้อสูบแล้ว
กับอีกประมาณ1
เราก็ต้อง ทำการปาด
จากสายของคุณโจเดี๋ยวเรามาต่อ
หัวลูกสูบลงตามไปด้วยนะครับ
ที่สายครูแหม่มครับครูแหม่ม
เพราะอะไร เพราะว่า
ครูแหม่มครับเล่าเรื่องกับเราล่าสุดก็คือเรื่อง
เดี๋ยว หัวลูกสูบ
คนที่
จะชนกับฝาสูบ
เมื่อประมาณสัก2
ครับผม
แล้วครับเรื่องนี้ครูแหม่ม
ที่เขาปาดให้นี่ทางโรงกลึงที่ปาดเขาบอกว่าปาดประมาณ 0.3
เล่าให้ เรื่องความรัก
ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นหน่วยอะไร
ก่อนเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก14
นะครับ
ปีที่ผ่านมา ครูแหม่มมาพร้อมกับเรื่องครอบครัวหลอนซ่องกงครับ
ส่วนฝาสูบ
มา
ผมก็ได้ส่งเข้าโรงกลึง ทำการล้างหน้าฝาเหมือนกันครับ ล้างหน้าฝานะครับ
เรื่องนี้มาจาก
ไม่ได้ปาดฝา คือล้างให้มันเรียบไปเฉยจะเห็นรอยตามดของ
ภาษาชาวบ้านเลยคือมาจากโคเล่า คุณ
ร่องน้ำ
เนี่ยเป็น
อยู่นะครับ
ลูกครึ่งนะคะ
แต่อันนี้มันก็ไม่เป็นไร
ไทยเยอรมัน
เพราะว่ามันเป็นทางน้ำอยู่แล้ว
แกเคยมาอยู่เมืองไทยแป๊บนึงแล้วก็กลับไปเยอรมันไปศึกษาแล้วก็กลับมาอีกครั้งเนี่ยเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว
ครับผม เราแค่ต้องการให้ หน้าฝาสูบเรามันเรียบ แค่นั้นครับ ส่วนวาล์ว
หน้าตาก็จะไม่ค่อยดูเป็นลูกครึ่งอะค่ะแต่ดูเป็นต่างชาติเลย
ผมดูแล้วมันยังใช้ได้อยู่ ผมก็ได้ทำการแค่บดวาล์วแล้วก็เปลี่ยน
แกเอาย้อนไปเลยว่า
ซีลก้านวาล์วใหม่
ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอาจจะเหนือ
ครับ การบดวาล์วของผม ผมก็ใช้สว่านปั่นนั่นแหละครับ
เขาเรียกอะไรอะเหนือจินตนาการไปหน่อยแต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่ทำให้แกรู้สึกว่า
ง่ายๆดี ปั่นให้ มันพอ
ในโลกเนี้ย
ตามดหาย
เรื่องที่เราไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มี
ครับผม
แกอายุณปัจจุบันนะคะคุณโจอายุ 31 ปีเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 14 ปีก่อน
ส่วนถ้าเราปาด ถ้าเราล้างเสื้อสูบ ล้างหน้าฝาสูบกับ
แกอาศัยอยู่ที่เยอรมันคุณแม่เป็นไทยคุณพ่อเป็นเยอรมันนะคะไปไปมาระหว่างไทยเยอรมัน
ปาด เสื้อสูบมาแล้ว ประเก็นที่เราใช้เราก็จำเป็นต้องใช้ประเก็นแบบนี้
2 ปีมาครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้
ประเก็นแบบนี้ที่เขาเรียกว่า
แล้วช่วงประมาณปี47เนี่ยคุณโจอายุประมาณ 18มาเที่ยวเมืองไทยก็คือกลับมาบ้านคุณตาคุณยายนะคะ
ประเก็นไฟนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไฟอะไร ไฟฟ้าไฟ อะไรก็ไม่รู้
แล้วก็พากันไปเที่ยวทะเล
แต่เขาเรียกประเก็นไฟ นะครับ
แล้วเกิดโชคร้ายที่คุณแม่เสียชีวิตใน สึนามิ
ฝาสูบเดิมติดรถของแท้นะครับ อันนี้
พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งกลุ่มคนที่เสียชีวิตสูญหายบาดเจ็บใช่ไหมคะส่วนคุณโจเนี่ยครอบครัวเสียคุณแม่เลย
ผมเคยเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่ง อันนี้จะหนาประมาณ 0.8 มิล ส่วนประเก็น ไฟตัวนี้จะหนา
ก็ทำเรื่องจนเสร็จเรียบร้อย
1.8 มิลเลย
ทำพิธีตามศาสนาเสร็จ
จะสูงกว่า จะหนากว่ากันประมาณ 1 มิล
ก็ตัดสินใจที่จะกลับเยอรมันไปจากแผนแรกที่กะว่าจะมาซื้อที่ซื้อทางแล้วอยู่ที่นี่
นะครับ ผมคิดว่ามันก็หนาเพียงพอชดเชยกับที่เขา
พอเกิดเรื่องก็เลยก็ โยกกลับไปที่เยอรมันก่อน
ทำการปาดเสื้อสูบกับ
จนผ่านไป 2 ปีคุณพ่อก็เลยรู้สึกว่า
ล้างหน้าฝาไป อย่างละ 0.3
ตามประเพณีของคนไทยอ่ะ เขาจะมีการทำบุญถึงผู้ล่วงลับอยู่เป็นระยะ
ครับผม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย ปีนี้ครบ2 ปีแล้วที่แม่จากไป